องค์การอาหารและยาของสหรัฐอเมริกาได้ประกาศแล้วว่าน้ำมันดาวอินคาสามารถช่วยผู้ป่วยโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจและหลอดเลือดความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขข้อเสื่อม ระบบสมองและประสาท พาร์กินสัน มือเท้าชา อัลไซเมอร์ เอดส์ ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ท้องผูก กลากเกลื้อน อีกทั้งยังมีวิตามิน A และ E วิตามิน A มีผลต่อการสร้างกระดูกและระบบสืบพันธุ์ ป้องกันการติดเชื้อของระบบทางเดินอาหาร ระบบหายใจ บำรุงสายตา ช่วยทำให้ผมและผิวแข็งแรง วิตามิน E ช่วยระบบต่างๆในร่างกาย ชะลอความชรา เมล็ดอินคา เป็นเมล็ดที่ให้น้ำมันชั้นดีเยี่ยม สกัดเย็น ปลอดโลหะหนัก ปลอดสารเคมี เป็นไขมันตำแหน่งเดียวที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย ลดไตรกลีเซอไรด์ เมล็ดพืชชนิดนี้เป็นแหล่งไขมันดี มีไขมันไม่อิ่มตัวที่ชื่อว่าโอเมก้า 369 ในปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกาย โอเมก้า 369 เกิดจากกรดลิโนเลนิก ซึ่งเป็นอนุกรมหลักของไขมันไม่อิ่มตัว ที่มีความสำคัญต่อคนเราเป็นอย่างมาก ร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้ เปลี่ยน DHA เป็น EPA บำรุงสมอง มีกรดอะมิโนจำเป็นอีก 8 ชนิด และสารฟีนอลิก 21 ชนิด เป็นสารสำคัญที่ยังไม่พบในพืชชนิดอื่นๆ มีการทำงานวิจัยในหลายๆประเทศ และเมื่อปี 2004 และ 2007 ได้รับรางวัลอาหารของโลกในกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ในปี 2005 ได้รับรางวัลนวัตกรรมสูงที่เมืองโคโลนประเทศเยอรมนี พืชชนิดนี้เข้ามาในประเทศไทยจากการส่งเสริมการปลูกโดยบริษัทตัวแทนรัฐบาลจีนและรับซื้อผลผลิตส่งจีน ขณะที่คนไทยยังไม่ทราบประโยชน์และสรรพคุณโดยแน่ชัด ยังไม่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ และยังไม่ขึ้นทะเบียนอย.ต่อมานักวิจัยชาวไทย รองศาสตราจารย์ดร.ระพีพันธ์แดงตังกี อาจารย์และนักวิจัย บัณฑิตวิทยาลัยวิศวกรรมศาสตร์นานาชาติสิรินธรไทยเยอรมัน ได้ไปพบพืชชนิดนี้ที่ศูนย์วิจัยพืชสมุนไพรเขตร้อน 12 ปันนา มณฑลยูนาน ประเทศจีน ปลูกในรั้วลวดหนาม มีทหารถือปืนยืนเฝ้าอยู่ ด้วยความที่เป็นนักวิจัยจึงได้ขอเมล็ดพันธุ์นำกลับมาปลูกทางภาคเหนือของไทย และศึกษาค้นคว้าทำงานวิจัยถั่วดาวอินคา จนสามารถจดแจ้งและขึ้นทะเบียนสบ3กับคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขได้รับอย.เป็นคน